ในช่วงวิกฤต ผู้นำประเทศอื่นเร่งทำงานกันอย่างหนัก แล้วผู้นำประเทศเราล่ะ Work from home Work from home ผู้นำอะไร Work from home ล็อกดาวน์มาก็นานแล้ว ยอดติดเชื้อสูงขึ้น รัฐจะไม่แก้ปัญหาหน่อยหรอ ก็แก้อยู่นะ แก้ปัญหา แก้ตัว เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่ประชาชน ถ้าบริหารเก่งเหมือนโทษประชาชน ป่านนี้เราพ้นวิกฤตกันนานแล้ว หลายวันก่อนเว้ย ทำไมวะ มีคนติดป้ายให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็วิจารณ์การทำงานของรัฐว่ะ โห สุดยอดไปเลยว่ะ แต่ติดได้ไม่นาน รัฐก็ส่งเจ้าหน้าที่มา ส่งมาขอบคุณหรอ ส่งมาถอดป้าย ล็อกดาวน์มาตั้งนาน ทำไมยอดผู้ติดเชื้อยังพุ่งไม่หยุดแบบนี้ หากล็อกดาวน์ไม่ได้ผล เราคงต้องล็อกจันทร์ ล็อกจันทร์ จันทร์ไหนวะ จันทร์โอชา วิกฤตแบบนี้ โทนี่บอกว่าจะใช้เวลาแก้แค่ 6 เดือน อย่างตู่ใช้เวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้นแหละ เดือนเดียวพ้นวิกฤต เดือนเดียว วิกฤตกว่าเดิม ล็อกดาวน์เป็นการแก้ปัญหาผิดจุด แล้วเราต้องล็อกอะไร ต้องล็อกคอผู้นำ ทำแบบนั้นผู้นำจะไม่รอดเอานะ ผู้นำไม่รอด แต่ประเทศรอด